เด้อ โอ้ย น้อย สามีโกเทราเจ้าขอให้เฮียงหักนี่นางเอ้ย พี่สิโตขาแข็งสิเกียทิ้งทิ้งแข็งเห็นว่าเป็นพญาสางของคนของโลกสั่งบ่คิดที่ทวนกระบวนเมืองเรื่องการแน่นอน ขาวมานุ่งข้ามน้อยอธิษฐานขอลูกมีเทียนทองในดอกไม้แม่งอกไหลหอดพระอินทร์ ยังมาอินทนินเท้าบ่พายไกลลงมาเกิดพี่สังบ่เลี้ยงไว้พี่สังบ่เลี้ยงไว้ สิจำห่าง ห่างนาคอน เอ้ยเด้อ โอ้ยน้อง เสด็จพี่ไปฟังผู้ใดมาสับมาสอดแท้ลูกเข้าเป็นหอยเป็นสางเป็นล่าจะผัดเกิดที่มาเปิดจ่อจ่อให้ชาวบ้านภาษาเรื่องจังใดพระเจ้าพี่
นางลุนนางจันท่า เดี๋ยวนี้นางหานางหกไปดูไม่ใส่หมอเก้าหมอสิบหมอบอกว่าลูกของเจ้าเป็นหอยเป็นสางเป็นของบ่ดับบ่ดีของกะลีบ้านกะลีเมืองขืนเลี้ยงไว้นางที่ท่วมฟ้าปลาที่เรากินดาวคนชาวเมืองที่เราตายหมดเกลี้ยงทางที่ดีจะใจผีต้องลงคอนลงแสงพาลูกบ่ดับบ่ดีของเจ้าหนีไปซะไป
น้องหลามาบอกเสด็จพี่ซอยแม่น้องหลา
นี่ล่ะพระเจ้าพี่เอ๋ย เสียจันท่ากับน้องรุ่นนี่ไปใส่ ให้พวกน้องอยู่น้ำแหน่ลูกเฮาก็กำลังน้อยๆอยู่
ไปอยู่หม่องผีทองคนบ่เที่ยวหุ่นไป
เฮ็ดจังไดก็สิบ่ให้พวกน้องอยู่น้ำแม่เพิ่นบ่เจ้าพี่
อยู่บ่ได้
นี่ล่ะพี่จันท่าเอ้ย แม่นว่าจังไดเพิ่นก็บ่ให้เฮาอยู่น้ำเอิ้นลูกเฮามาแหม่เอ้ย
เอิ้นบ่เอิ้นก็พากันไปรถหยัง
นี่ล่ะสินไส้สายทองเอ้ยเป็นยังไงพอกับพ่อให้อยู่น้ำเขาสั่นเขามาล่าเสด็จพี่เสด็จพ่อเขาก็โคกเขาป่าเถอะ
ของบ่ดีสิไหม ล่าหยังไรเทียบ ไป
ให้ข้าเยดูนี่ ให้ข้าเยนี่เด้อนุ่มประเดชกวางเช้าเขตเป็นจานค่อยนี่เอ้ย น้องหาความสำราญสุขเถื่อละขาวว่าไม่ได้ มันได้เป็นนิสัยเสือโลกาขุมโลกอุปโลปลาดหายหายก็ลงลงเลดหายก็ผีเป็ดเผาโค้งปอยสมอยดวง คงพัดเสือหกนางมาสาบซอมันละมาก็มา ทำให้ห่าง ห่างนาคอนเอ้ยเด้อเอ้ยเด้อ โอ้ยน้อง
ลุงยังกลมกราบเจ้า พาพี่ผัวเทียนเคยเดียนพระขอพันพนันเกี่ยว
ของบ่ดับบ่ดีของรับพีซี่กระบาลผานกระดองของกระดูกผูกหัวใจไล่ปัญญาหาของดีบ่ได้
เดี๋ยวนี้ลายที่ตัวปวดหัว ผัวเคยเที ยน บุญเลิงเลิงพี่บ่เลี้ยงเมืองบ้านเพิ่นนายสัง รุ่นนี้หน้าพี่แล้วอุ้มอ่อนสองลา
ไปหอบกันไปเกี้ยกันไป
ลงเงินหลวงกวางเฮหนหอน
เอา
ของควรหาแพ้ว่าผ้าแพ
บัดนี้แม่นลูกเกี้ยเมียหรือเมียเกี้ยลูก
น เอาเท่าไรก็บ่ได้ มือสิ
ไป
ว
เฮ้ย
แม่บ่
พูด
มี โอ้ย นอ
ของบ่ดับบ่ดีคือเลี้ยงไว้นักเนาะ
ขอเดชะ พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เนี่ยมายุติธรรมกันแล้ว
เงียบเงียบ เรื่องของพญาเสนาบ่ต้องมายุ่ง มึงมาหยัง
ไม่ยุติธรรมกันแล้ว เป็นกลางเป็นน้อยเป็นใหญ่ไม่รู้เรื่องอะไรไปก่อน
ลุกขึ้นได้มึงมาสามารถแทบมาเล็กสักกูที จำเป็นข้าต้องไปเอาอกเอาใจของนางห้านางหกพวกกันนะแม่
ไปหาบางจานปกกัน จานปกมึงกับแม่มึงเสียเลย
แม่นหยัง
จานปกมากูกัน
แม่นหยังแหบแม่นหยังบักภาคมึง
บักหาจอบปากมึง
แม่นหยัง
มึงมาหูแม่ขาง จ้างหยอกงอเดี๋ยวนี้ อันพญาเมียโกศลาขี่อยู่ในพระองค์หีนั่นฟังพ่อแม่น้อยเมียน้อย
ก็จังไดจะวางสั่น
ไล่นั่งพญาผู้ใหญ่ออกของโกของป้าพุ่น
มึงสิไปเว้าพื้นเพิ่นเฮ็ดหยัง คือมึงรู้ตนเพิ่น
โอ้นี่ตูนกว่านี้กูจะไปส่งเพิ่น
เดี๋ยวนี้คันรู้ตนเพิ่นมึงก็รู้ตนกูผู้เป็นเสี่ยวมึงนี่นะเปียง มึงบ่ได้ยินติเกกาเกกาเฮียนตูนมึงเปียงบ่ไปซองมึงกูเนี่ย
กูรู้ตัว มึงมันยังอีก
กูผิดกันกับแม่เฒ่าตัว
ว่า
กูไปตักน้ำแล้วก็ว่ากูบ่ไปเอาฟืนกูไปเอาฟืนแล้วก็ว่ากูบ่ไปตักน้ำสุดสิไล่กูหนี
มันคนละเรื่อง
กูว่านกูว่าสิหนีกูผัดขึ้นพ่อความดีแล้วอยู่
อันเจ้าดีอย่างนี้
มองแล้วดี ไปเงี้ยนไตแล้วก็อุ้มลูกกูไปน้ำไปเงี้ยนเนี่ยก็อุ้มลูกกูไปน้ำอุ้มบ่อุ้มซื่อๆดมแหย่ดมเงียนกูขึ้นเบิ่งคักๆจะมันแม่เฒ่าดมน้ำแป้นลูกเขยนะวะ
ก็หลานเล่าเนี่ย อันนี้หลานเล่า โอ้ยบักภาคจอปาก
ไปเมียไป ไป
โอ้กะว่าเสาเอ้ยโอ้กะว่าเสาเอ้ย จังแรงขึ้นมาแกง คือได้ไว้ นมนั้นคือได้ผ่า บาด จังเจ้าคือ โอ้ยเจ้าผู้ไทยก็ละแม่นเป็นกล้วยแม่นไผน้องที่ได้เกเวหมอลำมันที่เป็นกละแม่นผู้เลี้ยงเอาไม่แม่นจังไฟนั่นละนามันหวนนามันตาผู้ทักกีดีทั้งหีแหลมพิษ
โอ้ย น้อ เด้อ โอ้ยน้อ พอจะมาถึงห้องกลางดงพงป่ามองเห็นผาสาดสั่นเหลืองเหลี่ยมแม่นหงเมือง นึกว่าเป็นเมืองบ้านสังบ่มีคนอยู่แน่นอนนั่งมองดูรังแล้วกำแพงแก้วรอบวัง หลังนึงนั้นตั้งอยู่เทศบูรพา เป็นศาลามีมุกสีการประดานตั้ง มีวังล้อมเวียงไล่สับดอกสับกอดแก้วแก้มแก้วเจ้าสี มีพงผาปลปังแผ่นเป่าหรือเมเทพทอนเจ้า แดนาสาว ให้แก่นาง เด้อ เด้อ โอ้ยน้อง นี่ละน้องลา
เป็นอย่างน้อพี่จันทา
หอดกลางดงพงปลานั่นน่ะเดี๋ยวกูไปนั่นน่ะก็เป็นศาลางามงามแต่ว่าหาผู้หาคนถามกับบ่มีแต่ว่าเลี้ยวไปเลี้ยวมานั่นน่ะก็เห็นศาลปักดูจ้าว่าเขียนว่าจังไดบ้างเนี่ยมีหอดสารน้ำมีหอดสมเบอร์หวานหลายอันหลายอย่างก็มีศาลอยู่ด้วยน่ะ
นี่แหละพี่จันทาเอ้ย
นะ
นี่สารอย่างที่เดี๋ยวหนึ่งออกที่อ่านเบิ่งที่เป็นบ้านเป็นเมืองคนใด พอเฮาที่ได้พักผ้าอาศัยบ่พาลูกเฮานอนบ่รู้
สั่นบ่เป็น
ให้น้องอ่านสารเบิ่งเด้อเอ้ยเด้อ
จ้า
โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ สารนี้หากเป็นเทวสร้างอินทาเทวราชหอปราสาทใหญ่กว้างสลาพร้อมว่าบาฮักเย็น มีทั้งสาบตินพร้อมบัวบานการกอง อยู่ต่ำคันต่ำพองมีทั้งต้นหมากไม้เน่าสมว่าเวอวาน มีทั้งสารธนูพาวอินทาเทวราชหอปราสาทใหญ่กว้างสลาพร้อมว่าบาฮักดิน มีทั้งสาบพุ่มพร้อมบัวบานการ กอง อยู่ตามฟังตามทองมีทั้งต้นหมากไม้เล้าส่งมาบ้าบาน ท่านจะบาเบาเท้าสินินสีหาลาตั้งสินใจ นุ่มหน่อย สั่งน้องลูกล้วน ให้จะปุ่นแปลงสางมุ่นบังของพอ ข้าได้ย่อยกให้ ทั้งหา ว่าแน่นอน โอ้
ล่ำดีคัก
ยนอ นี่ละพี่จันทาเอ้ย
เป็นยังไงเนาะ
ศาลาหลังนี้ยังมันอินเทสางอินท่าเทวราชหอปราสาทใหญ่กวงศาลาพร้อมพักเย็นเพิ่นนั่นสร้างให้เฮากับลูกอ่อนเฮาตัวเอ้ย
ศาลานี่เป็นศาลาพอพระอินทาเพิ่นมาสร้างมาแปลงให้เฮาเข้าพักมันเทแต่สั่นก็ลูกเขามาพักผ่อนที่
แม่นล่ะพี่ นี่ล่ะสินใจสิโหสังทองเอ้ยลูกหลาเข้ามานอนศาลาลูกมา
เออสิกอมให้นอน เอามาลูกหลามาแม่สิกอมมา นอนซะไม่เยอะรับตาซะไม่เยอะนอนซะไม่เยอะรับตาซะไม่เยอะ ดึกคอนคอนเดาแค่ไว้ห่างเดาป่าไว้ยังเดาบักเมียงสิป้องหมูมานอน ลมวอนวอนแม่สินอนเป็นหมูอยู่ใกล้ๆละไพ่หน่อยให้คอยนอน ลูกแม่เอ้ยเจ้าจะให้กุมารเอ้ยเจ้าอย่าแอวเจ้าอย่าวอนแก้แก้วเด้อลาพอบ่มี ทุกเทนี่ได้นอนป่าแจมเลี้ยง ฝูงหมูสิงสัตว์สาสิลอกินกัดเท้ายามลมเหล่ามาตองหัวลงมาแม่สีก่อน แม่ถนอมลูกน้อยกุมารเท้าตัวใหญ่มา อันว่าพาพ่อเจ้า พันได้ไล่เฮาหนีเพิ่นบ่ป่านี้ห่างสิต่อเฮาพ่อน้อยแม่จึงพลอยเมืองบ้านเป็นจันสถานที่ละไล่แม่หนีจากบ้าน ได้มาสั่ง อยู่ ป่าดง เด้อโอ้ยเด้อ โอ้ยน้อง
คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยที่กิริยาใช่ตาวะ คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช่บ้านโต สักตวาหน้านี้กะลีเยอะ ช่างเขาเถอะหากินไผกินมัน ผู้หญิงร้องไห้ดูแล้วน่ารัก กระเทยอกหักดูแล้วสะใจ กระเทยร้องไห้เกินไปแต่จากหัว กระเทยเอาผัว3 ปีบ่มีลูก เมีย
มึงอยากเว้าหยังมึงก็เว้าไว้นอนเนี่ยพอแล้วนี่
มึงน้ำ
ว่าที่เล็กหยอกหลอก
เดี๋ยวนี้มึงบ่สังเกตทีเดียวนี้
สังเกตหยัง
นางรุ่นนางจันท่าอุ้มลูกเข่ากลางดงพงป่าอยู่ในเมืองในนาจักว่าตีกองจักว่ากินเหล้าแตกสวดสวดอยู่บักหาบักหกมันจะเป็นพญา
เดี๋ยวนี้ลูกแม่น้อยอยากเป็นพญา
มันสมาบอก
กลัวแล้วพญาสีหีไหนพระก็หีนั่นหมด
ป้ากูจะพามึงไปจอบเบิ้งไปจอบเบิ้งมันสิได้เป็นบ่พญานี่ เอาป้าเต้ไปเต้ไปอาจารย์ สมัยเต้
โอ้กะละว่าสาวเอ้ยโอ้กะละว่าสาวเอ้ยขันแม่นเจ้า ดึงแรงขึ้นบักแดงคือที่ไว้เห็นเขาขาวว่าแม่นไผ่ไปมาแม่นบักโลนเห็นคนคนโนว่าแม่นน้ำไปคืนแม่นที่ตกเจ้าผู้คนก็ละแม่นเสียแม่นไผ่นอสีได้สร้างกาตาใจเจ้าไฟก็ละแม่นไม่บานไฟกินเขากาตาโนนั่นละนานวลนา ตาผู้ทักแก้วแมวอยากเป็นแมวบุดีเอ้ยอยากเป็นแมวบุดี
โอละว่าเสาเอ้ยลาเป็นนกสาวจังว่าเสากาละเป็นตีลากัน ตากาละเป็นสู่ปีผู้นี้กาละเป็นจังเจ้าพี่ขอบอกข่าวนิทานกันมาจากกาละเป็นเก้ากำกันตัวเยี่ยมกะเยี่ยมปะนาเขาคุณล้างกาละเป็นมาขอแม่ปัญญอกาละเป็นนางให้แต่ว่าใจ นักอัวบ่พอใจนั้นที่ตอนบอนใจนักคิดกาละเป็นอดตอน ตอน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 กันน้ำบายบ่าวผู้งามแม่บ่ตับกาละเป็นใจเจ้าเหงาโลลานางหอนโยก็บ่เย็ดกาละเป็นนวดผู้หูผู้อายผู้ไม่ฝันส่วนว่าทางแม่นั้นเกิดในกาละเป็นสักลายแม่นเสียตายเพื่อย่างอากาบ่บักให้นักทอดบ่อ่อนต้นนั่นละเป็นน้ำสู่พุ่นผู้รู้นั่นมันกี่ทีเกียดแต่ข้าวกาละเป็นก้อนจีหอกินสมกาละเยก็เลยหัวเลยเงือบ กินเต่าบ่ไม่เอาเด้อเจ้าถูกไหมคุณรักเอ้ยเป็นที่ให้ เงินล้านบ่ตะอ่อนกันบ่ได้กาละเป็นเดียวทอนกันให้พี่กาละเป็นผู้รู้ที่ไปเก็บกาละเป็นข้อไตให้ตัวเว้นกาละว่าตาทำถือไปคำกาละเป็นเตือนยายขอตาไตนั่นแล้วละพี่บุญบ่มีกาละเป็นจังน้องตายทิพลาอยู่งานดวงนั้นออกหน้า จะนวลหนา หน้าจะนวลหนากันมาว่าจะได้กับว่าได้มันเจ็บในในใจไผมันเจ็บในในหัวใจ
โอ้ ได้กับแม่นนอนนางหลายกับแม่นสาวเอ้ยขันจบจบกับแม่นจังน้องงามงามนี่กับแม่นจังน้องแม่นน้องเกิดกับแม่นวันน้องขันน้องเกิดกับแม่นวันที่ที่ไปกับแม่นจันทร์ขันน้องเกิดกับแม่นวันจันทร์ที่ไปกับแม่นตากป่าที่ไปกับแม่นญาติน้องเจ้าแล้วกับแม่นโอ้ ตาเกินมาเป็นตาโทกันแต่ว่ามันเป็นตาโทได้โทไปได้น้อที่น้อยจับได้กับแม่นต้องเราต้องเราต้องเรากันเอาเผาเผาแต่พอนั้นตามนานวนนวลนา มานักนวลนวลนากันสีมุมเรื่องตาด้วยสีมุมเรื่องตา
โอละว่าเอ้ยลาเป็นน้องสาวเจ้าผู้น้อยอ่อนรอดผู้จนกันละเป็นลำเทียนตกตำเดียนลายทั้งนินนาทองตำหน้าไอ้ยังหูเสขันว่าหูที่แล้วพี่ขอฝากเงินทองพี่ขอจงกันละเป็นนางไม่ไปมาลุ่นนักกาแล้วแต่ไปมาหลังนักเจ้ายาตากันมาตายาที่คอยเจ้าผู้น้อยกันละเป็นกาลานักไปเที่ยวกันละเป็นไทยไก่ลงมาไปไทยไก่เมืองบ้านใหญ่คนยึดนั่นเขาสีตาเสียกินว่าเป็นนักตาไก่เสียกินน้องเป็นตาไก่ข้างเขาว่าไอ้กันละเป็นนี่ไงถูกตัวนั่นเอาให้เก็บพอ